มหาหวย
สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกทุกท่านนะครับ วันนี้พบกับอาจารย์จักรทองอีกแล้วนะครับ กับช่องมหาหวยนะครับ วันนี้อาจารย์จะพาทุกคนนะครับ มาหาหวยกันว่าหวยลาวงวดต่อไปนี้จะออกอะไรมั่ง โดยจะเป็นสูตรคำนวณของอาจารย์เองนะครับ ดูจากสถิติต่างๆ แต่ก่อนอื่นเลย อาจารย์ขอฝากก่อน ไลน์ แอดมหาหวยนะครับ มีแอดข้างหน้าด้วยครับ แอด M A H A H U A Y นะครับ ไลน์ แอดมหาหวยนั้นใครอยากได้หวยหุ้นตอนเช้าตอนบ่ายหวยยี่กีฮานอย มีครบหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นออมสินหวยไทยรัฐ ถ้าใครอยากได้หรือแลกเปลี่ยนเลขเด็ดกันเนี่ย อาจารย์แนะนำเลยให้เข้ากลุ่มนะครับ ฟรีนะครับ เข้ากลุ่มไลน์แอดมหาหวยฟรีเท่านั้นนะครับ อย่าลืมนะครับ แล้ววันนี้นะครับ อาจารย์จะพาทุกคนมาดูกันว่าสถิติของหวยลาวที่เพิ่งออกไปเมื่อเดือนมีนานะครับว่าเขาจะมีเลขอะไรออกกันมาบ้าง แล้วแล้วเราจะมาเก็งเลขว่าเลขที่ล่าสุดความน่าจะเป็นนั้นจะมีเลขอะไรกันบ้างนะครับ อ่า เราจะมาดูกันนะครับ นี่จะเป็นงวดของวันที่สองนะครับ เดือนมีนานะครับเดี๋ยวจะขอหยิบตารางก่อนนะครับ อ่า เราจะมาคำนวณดูกัน ครับ แล้ววันที่สองมีนานะครับ ที่เขาออกก็คือ ศูนย์ห้าเจ็ดสองสี่ อาจารย์ขอตัดสามตัวนะครับ คือเจ็ดสองสี่ อ่า แล้วเขาเลขเลขรองก็คือ ศูนย์เก้าหนึ่งเก้าหนึ่งสอง แปลว่าเขาเด่นล่างคือเก้าแน่ๆนะครับ อืม อ่า แต่ขอใส่ช่องนี้นะครับ เจ็ดสองสี่ เลขเจ็ด เลขสอง เลขสี่นะครับ และต่อมานะครับ งวดวันที่ห้า งวดวันที่ห้าเดือนมีนานะครับ ก็คือ หนึ่งห้าสองเจ็ดเก้า นี่นะครับ อาจารย์ขอตัดสามตัวนะครับ สอง เจ็ด เก้า อ่า นี่นะครับ แล้วก็เลขเด่นล่างคือ ศูนย์แปดหนึ่งสามหนึ่งเจ็ด แน่นอนครับ เลขหนึ่งเด่น นี่นะครับ งวดต่อมางวดวันที่เก้านะครับ งวดวันที่เก้าก็คือ หนึ่งแปดศูนย์ห้าสอง คือ ศูนย์ ห้า สอง นี่นะครับ ศูนย์ ห้า สอง เลขล่างคือ สอง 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 หก สอง สี่ แน่นอนครับ มาล่างเด่นมาก เลขสอง นี่นะครับ และงวดต่อมานะครับงวดวันที่สิบสองนะครับสิบสองเดือนสามก็คือศูนย์ สามเฮ้ยขออภัยครับเก้า สาม หก เจ็ด สอง หก เจ็ด สองนะครับที่มาเด่นๆเลยแล้วก็หนึ่ง แปด สอง ศูนย์ สาม สี่ อาจารย์ตัดดูแล้วนะครับน่าจะเป็นเลขสองมา นี่นะครับเพราะค่อนข้างจะเป็นเลขเรียงกันนะครับ หก เจ็ด สอง อ่า และมาวันที่สิบหกครับ งวดวันที่สิบหกคือ เจ็ด แปด แปด หก สามนะครับนั่นก็คือ แปด หก สามอ่า อ่าแล้วก็ข้างล่างนะครับสอง เจ็ด สอง สอง ศูนย์ สามแน่นอนครับสองมา อาจารย์ขอตัดนี้นะครับ แล้วงวดต่อมานะครับงวดวันที่สิบเก้านะครับที่เขาให้มาคือเก้า สี่ สอง หนึ่ง สอง สอง หนึ่ง สองนะครับล่างก็คือสาม หก ศูนย์ ห้า สอง สอง อาจารย์ขอตัดเป็นเลขสองแล้วกันเพราะข้างบนก็เด่นสองล่างน่าจะเด่นสองด้วยนะครับ ก็เป็นสอง หนึ่ง สองนะครับ แล้วงวดต่อมานะครับงวดวันที่ยี่สิบสามนะครับที่เขาให้ที่เขา ออกก็คือห้า แปด ศูนย์ สาม แปดนะครับก็คือศูนย์ สาม แปด นะครับ ศูนย์ สาม แปด แล้วก็ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม ศูนย์ สองนะครับที่เด่นมาก็คือศูนย์ เลขศูนย์เด่นนะครับ และงวดต่อมานะครับคืองวดวันที่ยี่สิบหกนะครับ คือศูนย์ เจ็ด เก้า เจ็ด สองแปลว่าเก้า เจ็ด สองมาเด่นๆเลยนะครับ อ่าเก้า เจ็ด สองนะครับ ข้างล่างคือสี่ ศูนย์ หนึ่ง แปด สอง ห้า อาจารย์คิดว่านะที่น่าจะมาคือสอง ห้านะครับคือเลขสอง อืม และงวดสุดท้ายนะครับงวดวันที่สามสิบหรืองวดล่าสุดที่มันเพิ่งออกมานะครับก็คือสี่ เจ็ด หก แปด สามนะครับก็คือ แปด สามนะครับ หก แปด สาม ข้างล่างคือศูนย์ ห้า สาม สี่ ศูนย์ หก เลขเด่นคือเลขศูนย์แน่นอนครับ อ่าเราจะมาดูกันนะครับว่าแต่ละงวดให้อะไรกันบ้างแต่ละงวดที่ให้มาคือ เจ็ด สอง สี่ สอง เจ็ด เก้า ศูนย์ ห้า หก หก เจ็ด สอง แปด หก สาม สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง ศูนย์ สาม แปด เก้า เจ็ด สอง หก แปด สาม อ่าเราจะมาตัดทีละตัวเลขกันนะครับว่าแต่ละตัวเลขนั้นมีอะไรเลขซ้ำกันเยอะมั่ง นี่นะครับ เราจะมาดูกันครับเลขเจ็ดมีกี่ตัว เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดสี่นะครับเจ็ดมีสี่ตัว อ่ากดไปตรงนี้นะครับ ต่อไปคือเลขสองนะครับมีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดตัวเลยนะครับ เลขสองเจ็ดตัวเลขศูนย์นะครับหนึ่ง สอง เลขศูนย์มีอยู่สองตัวนะครับ เลขหกนะครับมีหนึ่ง สอง สาม เลขหกมีอยู่สามตัวนะครับเลขแปด หนึ่ง สอง สาม เลขแปดก็มีสามตัวนะครับ เลขเก้านะครับมีหนึ่ง มีสองตัวนะครับ ต่อไปนะครับเป็นเลขห้าครับมีหนึ่ง เลขห้ามีแค่ตัวเดียวนะครับ เลขหนึ่งครับมีหนึ่งเลขหนึ่งก็มีแค่ตัวเดียวนะครับ เลขสี่ครับ หนึ่งเลขสี่ก็มีตัวเดียวนะครับ อ่าต่อไปเป็นเลขสามนะครับที่เหลืออยู่คือหนึ่ง สอง สามเลขสามมีอยู่สามตัว อ่าและนี่คือ เลขเจ็ดสี่ตัวเลขสองเจ็ดตัวเลขศูนย์สองตัว เลข หกสามตัวเลขแปดสามตัวเลขสองเลขเก้าสองตัวเลขหนึ่งเลขห้าหนึ่งตัวเลขหนึ่งหนึ่งตัวเลขสี่หนึ่งตัวเลขสามหนึ่งตัวนะครับแน่นอนครับความน่าจะเป็นที่ เลขที่จะมานะครับ อาจารย์คิดว่าเลขสอง เลขสองน่าจะมานะครับแล้วก็ ที่น่าจะมาลองลองก็คือน่าจะเป็นเลขเจ็ด อ่าเลขสองกับเลขเจ็ดนะครับ จากนั้นครับจะเป็นสูตรคำนวณของอาจารย์เองนะครับว่าเลขเด่นงวดนี้สำหรับเลขเด่นงวดนี้นะครับที่มาแน่ๆคือสองเจ็ด สำหรับหวยลาวงวดล่าสุดนะครับสองเจ็ดน่าจะมานะครับ แล้วก็ตัวที่น่าจะเป็นรองๆนะครับน่าก็จะมี แปด สาม หก นี่คือตัวรองนะครับเลขรูดนะครับคือกันไว้ใครจะตัดเล่นก็ได้นะครับแปดสามหก อ่า เราจะมาสมาเราจะมาสรุปงวดนี้กันนะครับที่หวยลาวนะครับความน่าจะเป็นของเลขทั้งหมดนะครับที่จะออกหรือสถิติของเดือน มีนานะครับและทำให้ออกงวดล่าสุดก็คือสองเจ็ดนะครับแล้วก็เลขรุ่นล่างน่าจะเป็นของแปดสามหกนะครับ ครับแล้วจะเป็นคำนวณของประมาณนี้นะครับสำหรับหวยลาวนะครับถ้าใครชอบยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับแล้วก็อาจารย์ฝากอีกครั้งนะครับกับ ไลน์ แอดมหาหวยนะครับ ไลน์ แอดมหาหวยนะครับ อาจารย์จะให้หวยโดยตรงของทุกวันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหวยทุกหวยรวมทุกศาสตร์นะครับ ถ้าใครอยากเข้ามาแลกเปลี่ยนพูดคุยกับอาจารย์ก็แอดเลยนะครับ แอดมหาหวยนะครับ มีแอดข้างหน้าด้วยครับ M A H A H U A Y นะครับครับสำหรับงวดหน้านะครับ อาจารย์จะมาพูดถึงหวยอะไรก็ต้องรอติดตามนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ